สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับ All New MuX นะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งนะฮะฟิล์มกันรอยภายนอกและภายในนะฮะนี่ฮะตัวนี้ติดตั้งฟิล์มกันรอยท้ายหนึ่งชิ้นนะฮะตัวนี้ฮะลากยาวมานี่ฮะเป็นตัวกันรอยท้ายนะตรง bumper นะฮะตัวชิ้นนี้นะฮะโอเคนะฮะภายนอกนะครับ แล้วก็นี่ฮะฟิล์มเบ้ามือจกนะฮะเดี๋ยวนะให้ดูนะครับสักครู่ฮะนี่ฮะฟิล์มกันรอยนะฮะนี่ฮะเบ้าสี่ชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับแบบนี้ฮะแล้วก็ในกระป๋องนี่ฮะนี่ครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มติดตั้งภายในนะฮะก็ติดบริเวณสวิตช์กระจกไฟฟ้าตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะคอนโซลเกียร์นะฮะตัวนี้เป็น four wheel drive นะครับ ก็จะแตกต่างจาก two wheel นะฮะคือตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้ชิ้นนี้นะฮะแล้วก็ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ฮะตรงนี้นะครับ ส่วนฟิล์มกันรอยหน้าจอด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วส่วนบันไดนะครับ บันไดเป็นกล่องลักษณะนี้ฮะนี่ฮะเป็นฟิล์มกันรอยตรงนี้ฮะเราจะสังเกตเห็นไหมฮะตัวนูนๆออกมานี่ฮะนี่ฮะใสๆนี่นะฮะนี่ครับ นี่ฮะฟิล์มกันรอยนะครับ รอบคันทั้งภายนอกภายในนะครับสำหรับใครที่ใช้นะครับรถรุ่นนี้อยู่สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ฟิล์มกันรอยภายนอกภายในภายใต้แบรนด์ Arctic นะฮะเป็นฟิล์มกันรอยที่พรีเมียมนะครับตัวนี้หนานะครับ ยึดติดทนนานดีนะครับตัวนี้ฮะสำหรับใครที่สนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์หรือ YouTube Studio ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ